สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษ ในวิชาประวัติศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องการสร้างสรรค์อารยธรรม วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ครับนักเรียนอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีน ที่มีต่อดินแดน ประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก่อนจะเรียนเนี่ยเรามาเข้าใจความหมายของคำว่าอารยธรรมก่อนเลยนะครับ อารยธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่มีการพัฒนาถึงขั้นสูง ทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจทำให้สามารถสร้างเสริมคุณภาพชีวิต ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสามารถแผ่ขยายความเจริญไปยังดินแดนอื่นทั้งทางด้านศิลปวัฒนธรรมภาษาการนับถือศาสนาอาหารและการแต่งกาย เราเรียนสองเรื่องครับสำหรับบทเรียนนี้คืออันดับแรกเลยอารยธรรมอินเดีย อันดับที่สอง อารยธรรมจีนครับ เริ่มแรกเลยนะครับอารยธรรมอินเดียตั้งใจฟังนะครับนักเรียน การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ามาได้ยังไงครับนักเรียนดูอันดับแรกเลยครับ หลักฐานแรกเลยครับหลักฐานที่หนึ่งคือ การเดินเรือนะครับ การเดินเรือเนี่ย ใช้ในการค้าขายนะครับส่วนใหญ่การเดินเรือคือการขนส่งสินค้ามาค้าขายระหว่างเมืองนะครับอินเดียกับดินแดนสุวรรณภูมิสมัยก่อนเนี่ยก็มีการติดต่อค้าขายกันก็มีการโดยใช้เรือ นะครับในการขนส่งสินค้ามาขายแล้วก็นำสินค้าจากดินแดนสุวรรณภูมิกลับไปขายที่อินเดีย ถามว่า ทำไมการเดินเรือถึงเป็นการส่งอารยธรรมครับใช่ครับเพราะว่าคนที่มาไม่ได้เอาสินค้ามาขายอย่างเดียวครับ เอาขนบธรรมเนียมประเพณีหรือแม้กระทั่งอาหารการกินนะครับเข้ามาเผยแพร่ในดินแดนสุวรรณภูมิด้วย สอง หลักฐานที่สองนะครับคือ เสาศิลาจารึก ของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับมีการจารึกไว้ว่า พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยได้ส่งคณะทูตออกเดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิดินแดนสุวรรณภูมิก็บริเวณที่ตั้งของประเทศไทยและรอบๆในปัจจุบันนี้นะครับสมัยก่อนเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมิ มาดูหลักฐานที่สองครับ โบราณวัตถุต่างๆที่มีการค้นพบในดินแดนสุวรรณภูมิ นะครับซึ่ง เมื่อค้นพบแล้วเนี่ยก็พิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่สิ่งที่สร้างในดินแดนสุวรรณภูมิครับแต่เป็นสิ่งที่สร้างมาจาก ประเทศอินเดียนั่นเอง ถามว่าวัตถุโบราณเหล่านี้เดินทางมาเองได้ไหมครับไม่ได้ครับต้องมีคนนำพามานั่นแสดงว่าการที่โบราณวัตถุเหล่านี้มาอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยต้องมีคนนำมันมาแน่นอน ต่อมาครับจารึกภาษาบาลีสันสกฤตนะครับค้นพบในดินแดนสุวรรณภูมิเหมือนกัน ทำให้ทราบว่า มีการ เดินทางของคนจากอินเดียเข้ามา แล้วนำจารึกเหล่านี้มา ใช้ในดินแดนสุวรรณภูมิด้วยนะครับ จึงทำให้คาดเดาได้ว่าหรือว่าสันนิษฐานได้ว่ามีการติดต่อค้าขายกันระหว่างสุวรรณภูมิกับอินเดียนั่นเอง อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่ต่อที่มีต่อสังคมไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ มีอะไรบ้าง ด้านศาสนาครับ เราได้ศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาจากอินเดียครับ โดยศาสนาพุทธเนี่ยได้มาจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยส่งคณะทูตนะครับ สมณทูตหรือพระสงฆ์นั่นเอง มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พระพุทธศาสนาอย่างรากลึกอยู่ในดินแดนบริเวณนี้สังเกตได้ว่าประเทศไทยคนส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราหลายๆประเทศก็นับถือศาสนาพุทธด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวและกัมพูชา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเออเรารับมาจากไหนครับ เรารับมาจากอินเดียเหมือนกัน แล้วก็ มากลมกลืนอยู่ในวิถีชีวิตเรา ถ้านักเรียน สังเกตที่บ้านนักเรียนนะครับ จะมีศาลพระภูมิใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่นั่นแหละครับศาลพระภูมิเนี่ยครับมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ แล้วก็ การนับถือ เทพเจ้าต่างๆ เช่น พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม เหล่านี้ก็มาจากอินเดียเหมือนกัน พระพิฆเนศนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ด้านภาษา นะครับ เรานำภาษาบาลีสันสกฤตมาใช้ปนกับภาษาไทย จนกลายเป็น ภาษาที่เราใช้จนเคยชินจนเราไม่รู้ว่าเหล่านี้ไม่ใช่ภาษาไทยแท้นะครับ เช่นคำว่า บิดา มารดา ชัยชนะ บรรพชา ดารา เหล่านี้เป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับนักเรียน ต่อมาดูด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์และวรรณกรรมนะครับ เรามาดูด้านแรกเลยครับ ด้านสถาปัตยกรรม อ่า พระพุทธรูปนะครับ เรารับมาจากการสร้างพระพุทธรูป เรารับมาจากประเทศอินเดียนะครับ การสร้างโบสถ์วิหารนะครับ เราก็รับมาจากประเทศอินเดีย แต่ว่า เราได้ปรับปรุงให้มันกลมกลืนและเหมาะสมกับเราโดย มีการลงลายไทยและที่วิจิตรสวยงาม การเขียนจิตรกรรมฝาผนังลงไปด้วยนะครับ อ่า พูดถึงจิตรกรรมฝาผนังนี่ครับ จิตรกรรมฝาผนังนะครับ เรื่องวรรณกรรม อ่า เรื่องรามเกียรติ์นะครับ ก็นิยมจะวาดอยู่ในโบสถ์ อยู่ในวิหาร แล้วก็ พุทธประวัติก็จะวาดเป็นลายไทยอยู่ในโบสถ์วิหารนะครับ ต่อไปด้านนาฏศิลป์ครับ เครื่องดนตรีนะครับ อย่างเช่น เวลาพราหมณ์ทำพิธีเนี่ยก็ใช้สังเป่านะครับ ปี่ ฆ้องเหล่านี้เป็นเครื่องดนตรีที่เรารับมาจาก อารยธรรมอินเดียนะครับนักเรียน วรรณกรรมครับเรื่องรามเกียรติ์นะครับซึ่งเป็นวรรณกรรมที่โด่งดังของอินเดียนะครับไทยเราก็นำมาประยุกต์ใช้ อ่าประยุกต์ขออภัยครับประยุกต์ให้เหมาะสมกับเราทั้งเครื่องแต่งกายมีการพระราชนิพนธ์ ขึ้นมาใหม่นะครับด้วย โดยพระมหากษัตริย์ ของเราในแต่ละรัชกาลนะครับก็พระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์เป็นร้อยแก้วร้อยกองนะครับแล้วก็ เราก็มาพัฒนาทางด้านการแต่งกายของเราให้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ด้านอาหารครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าเครื่องเทศเนี่ยพวกพริกไทยกระเทียมขิงข่าตะไคร้เนี่ยเรารับมาจาก อินเดียนะครับ แต่เราก็นำมาปรุงเป็นอาหารไทยจน กลายเป็น วิถีชีวิตของเราไปแล้ว ต่อมาด้านอาหารครับก็คือนี่เลยครับแกงมัสแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายคือโรตีครับนักเรียน โรตีของอินเดียเขาไม่ได้มาม้วนๆแล้วก็ทานแบบเรานะครับคือเขาจะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วก็จิ้มกับเครื่องที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับแล้วก็ทานส่วนไทยเรามาประยุกต์เป็นที่ตีๆในกระทะเป็นแผ่นๆแล้วก็ม้วนๆ นะครับแล้วก็ราดนมราด น้ำตาลแล้วก็ทานบางคนก็ใส่ไข่นั่นแหละครับ เราก็ได้รับมาจากอินเดีย ต่อมาอารยธรรมจีนครับ การเข้ามาของอารยธรรมจีนในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเข้ามาโดยทาง นี่เลยครับหลักฐานแรกเลยครับคือบันทึกของทูตจีนที่มีการเดินทางมาติดต่อกับกษัตริย์ฟูนันตั้งแต่ อยู่ในประเทศ กัมพูชาในปัจจุบันนั่นเอง นะครับคืออาณาจักรฟูนันเนี่ยตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนะครับ แต่ในอดีตเนี่ยมีการเดินทางติดต่อจากทูตจีนมาติดต่อกับกษัตริย์ฟูนันนะครับก็มีหลักฐานบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่ามีการเดินทางติดต่อ กัน สองนะครับ ซากเรือสำเภาจีนนะครับที่มีการขุดพบใน ดินแดนบริเวณนี้นะครับทำให้เราทราบว่ามีการติดต่อค้าขายกับจีนในสมัยก่อนเครื่องถ้วยชามต่างๆที่ก็ที่ขุดค้นพบก็เช่นกัน นะครับ ก็ทำให้เราทราบว่าเรามีการติดต่อ กับจีนแล้วก็มีการนำอารยธรรมจีนเข้ามาในดินแดนนี้นะครับ เรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมจีนที่มีต่อสังคมไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ด้านศาสนาครับอ่านักเรียนทราบไหมครับสัญลักษณ์ นี้คือสัญลักษณ์ของอะไรครับ สัญลักษณ์หยินหยางนี่ครับคือสัญลักษณ์ของลัทธิเต่าและขงจื้อนะครับ ด้านศาสนาที่เราได้มาจากลัทธิเต่าและขงจื้อก็คือพิธีไหว้เจ้า นะครับ สารทจีนพิธีไหว้พระจันทร์เทศกาลกินเจตรุษจีนเพราะว่าลัทธิเต่าและขงจื้อนะครับเน้นให้มีความกตัญญูเคารพบรรพบุรุษ บุรุษนั่นเอง ก็เลยมีพิธีเหล่านี้ ตามมาและเราก็ นำมาปรับใช้โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนก็ยังมีพิธีไหว้เจ้านะครับ เทศกาลกินเจก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ดังโด่งดัง นะครับ ที่โด่งดังทุกปีนะครับ จะมีการจัดเทศกาลกินเจที่นครสวรรค์ ด้านภาษาครับ อ่า มีหลายคำเลยที่เราใช้นะครับ ที่มาจากภาษาจีน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คะน้า เตียง กวางตุ้ง ตะเกียบ เหล่านี้ก็มาจากภาษาจีนนะครับ แต่เราใช้จน เราไม่เคยคิดว่าเหล่านี้เราได้รับอารยธรรมมาจากจีน ด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์และวรรณกรรมนะครับ ด้านสถาปัตยกรรมเนี่ย สังเกตได้ง่ายเลยครับ ประตูศาลเจ้านะครับ นักเรียน ก็จะมีลักษณะเด่นชัดเลยว่าเป็นสถาปัตยกรรมของจีน เสาที่มีมังกรพันนะครับ ที่มีลวดลายมังกรก็ได้มาจากจีนเหมือนกัน ส่วนด้านนาฏศิลป์นะครับ เครื่องดนตรีก็มีฉาบกระขิมนะครับ ที่เราได้มาจากจีน วรรณกรรมก็เลย ได้เกี่ยวกับงิ้วมานะครับ ด้านวรรณกรรมนะครับ Chinese Opera นะครับ ด้านอาหารนะครับ ที่เรารับมาจากจีนก็คืออาหารพวกย่างนะครับ เป็ดปักกิ่งหมูหันเนี่ยครับ เป็นอารยธรรมที่เราได้มาจากจีน ผัดผักนะครับ แล้วก็ต้มจืด นะครับ สำหรับ บทนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อารยธรรม อินเดียและอารยธรรมจีนที่ส่งผลต่อสังคมไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ให้นักเรียนไปทำใบงานที่ แปด และ เก้า นะครับ ถ้านักเรียนคิดว่า คลิปนี้นะครับครูอาทิตย์ยังให้ความรู้ไม่พออยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ หนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ป ห้า นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด ก็จะมีเรื่องราวของ สิ่งที่ครูอาทิตย์สอนไปวันนี้นะครับ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ